ประธานาธิบดีมัฟฟี่ในดร.สเตรนเลิฟที่ดูเหมือนเป็นคนเดียวที่มีสติในห้อง แต่เดิมและบทของเขาถูกเขียนมาให้ตลกที่สุดในเรื่อง ในบทดั้งเดิม ประธานาธิบดีเมอร์คินมัฟฟี่ถูกเขียนให้เป็นคนที่เป็นหวัดคัดจมูกตลอดเวลา และมีท่าทางต้งเต้งเล็กน้อย และเมื่อนักแสดงอัจฉริยะอย่างปีเตอร์เซลเลอร์สมารับบท เขาก็เล่นบทนี้ได้อย่างฮาแตกมาก และปัญหาก็คือมันตลกเกินไป คือเขาเล่นตลกมาก ตลกซะจนนักแสดงคนอื่นๆเนี่ยกั้นขำกันไม่อยู่นะครับ ทุก take ที่ถ่ายทุกคนหลุดขำกันหมดจนกองถ่ายเนี่ยแทบจะไม่ได้ไปต่อ คือมันมีภาพนิ่งเบื้องหลังด้วยนะไอช็อตที่แกเหมือนเช็ดขี้มูกตลอดเวลา kubrick ตระหนักได้ว่าถ้าไม่แต่ตัวละครประธานาธิบดียังบ้า มันก็จะไม่มีใครเป็นหลักให้กับเรื่องราวเลย kubrick เลยตัดสินใจครั้งใหญ่ เขาสั่งถ่ายใหม่ทั้งหมด โดยให้เซลเลอร์สเนี่ยเปลี่ยนการแสดงทันทีนะครับ โดยให้เขาเนี่ยเล่นบทนี้แบบจริงจังที่สุด ให้เขาเนี่ยเป็นเหมือนโอเอซิสแห่งเหตุผลท่ามกลางความบ้าคลั่งของคนอื่นๆเลิกคดูเวอร์ชันหนังเต็มก็จะเห็นว่ามันมีอยู่ช็อตแวบๆหนึ่งที่น่าจะเป็น take เก่าเนาะ เพราะเราจะเห็นว่าตัวประธานาธิบดีเนี่ยดูเหมือนเป็นหวัดอยู่นะครับ มีอาการคัดจมูกเล็กน้อยด้วย